มาตอบคำถามสำหรับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูก ห้าสิบสี่ ชัก 1.5 นะครับน้ำมัน เก้าสิบห้า นะครับ ตัวเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูกเดิมขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ตัวชักเดิม ห้าสิบห้าจุดหก มิลนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง ซีซี อัตราส่วนการอัดเดิมอยู่ที่ เก้าจุดสาม ต่อ หนึ่ง ครับ ปริมาตรฝาสูบเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง หารด้วย เก้าจุดสาม ลบ หนึ่ง นะ เท่ากับ สิบสามจุดหนึ่งหนึ่งสี่ ซีซี นะครับ ในการหาปริมาตรฝาสูบเดิมย้อนกลับนะครับ ก็คือเอาปริมาตรกระบอกสูบตั้งหารด้วยอัตราส่วนการอัดนะครับ ลบหนึ่ง อัตราส่วนการอัดที่เราต้องการนะครับ ลบหนึ่ง ใส่ลูกใหม่ขนาด ห้าสิบสี่ มิลนะครับ ตัวชักใหม่ขนาด ห้าสิบห้าจุดหก บวก สาม เท่ากับ ห้าสิบแปดจุดหก มิลนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบใหม่เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้าสิบสี่ คูณ ห้าสิบสี่ คูณ ห้าสิบแปดจุดหก หารด้วย สี่พัน นะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ซีซี นะครับ อัตราส่วนการอัดใหม่เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ บวกด้วยปริมาตรฝาสูบเดิมนะครับ เท่ากับ สิบสามจุดหนึ่งสี่ หารด้วย สิบสามจุดหนึ่งสี่ นะครับ จะได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ เหมาะกับน้ำมันน้ำมัน เก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดใช้ ถ้าเกิดฝาสูบเดิมนะครับ สามารถใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องปรับแต่งอะไรนะครับ หรือว่าถ้าเกิดต้องการเติม เก้าสิบห้า แล้วเลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งเนี่ย ควรทำ ซีซี เบ้าฝาเป็น สิบสามจุดสี่หนึ่ง ซีซี นะครับ ถ้าเป็น อี ยี่สิบ เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบสอง ต่อ หนึ่ง เนี่ย ควรทำ ซีซี เบ้าฝาเป็น สิบสองจุดหนึ่งเก้า ซีซี นะครับ ถ้าเป็น อี แปดสิบห้า เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบสาม ต่อ หนึ่ง ครับ ควรทำ ซีซี เบ้าฝาเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ซีซี นะครับ